ดีค่ะพี่น้องยายเรสิพาต้มไก่พี่น้อง ต้มยำไก่พี่น้องต้มยำไก่บ้าน ค่ะเครื่อง ข่าตะไคร้จ้ะ ข่าตะไคร้ ขามเปียกพี่น้อง มะขามใหม่เด้อพี่น้องนี่ขามปีนี่ สิเปรี้ยวๆจักหน่อย หม้อเดือดแล้วพี่น้อง ไก่ลงค่ะ ต้มไก่บ้าน ซดฮ้อนๆเนาะพี่น้อง ปิดฝา ปิดฝาไว้ โอ้เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เดือดแล้วค่ะปรุงบัดนี้ ใส่รสดีเนาะค่ะยายเป็นต้มยำเอา ยายบ่ใส่ปลาร้า ใส่รสดีใส่ชูรสจักหน่อย ใส่เกลือ แซ่บพี่น้อง ปลานิดนึงเนาะค่ะ ต้มมันเปื่อยจักหน่อยก่อน ต้นหอมใส่ค่ะพี่น้อง ผักตังสายพี่น้องผักตังสายผักซี่ สีหอมยายปลูกเอง หอมหอม ผักปลอดสารเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งสายหอมผักชี ต้นหอม นี่ค่ะพี่น้อง แล้วแล้ว ค่ะ ต้มไก่ แซ่บพี่น้อง ขึ้นหอดลูกสาวเด้ นี่พี่น้อง นี่ค่ะ มากินน้ำยายเล่เด้อค่ะบัดนี้คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะรอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายเล่พาเฮ็ดพากินเด้อค่ะสวัสดีค่ะ